คืนนี้จะหมานไหมเนาะเจอแต่ตัวเล็กๆครับ ดู ไปละ สวัสดีครับวันนี้ผมก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมที่แม่ฮ่องสอนนะครับแม่เสลียงเราสักช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะไป หาปลานะครับหาปลาตอนกลางคืนเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่สนุกนะครับผมเพราะว่ากลับมาที่บ้านนะครับบรรยากาศมันจะแตกต่างจากเชียงใหม่เยอะนะฮะแตกต่างกันเลยแล้วดูครับ นี่ฮะ ก็อยู่กันง่ายๆครับนี่ก็มีต้น มะพร้าวนะฮะ มีขนุนนะฮะอยากกินอะไรก็กินฮะได้กินหมดครับ ข้างล่างก็จะเป็นมะนาวนะครับ อยู่กันแบบง่ายๆครับผมไม่ต้องซื้อกิน
ไม่หอดหมอบแบบนอกเด่น
นี่คุณยายครับ เฮ้ย <laughs> ยายโคตรเท่เลยนะครับดูใส่ต่างหูเท่มาก <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องครัวของยายนะครับเป็นแบบห้องครัวแบบเดิมๆอยู่นะครับแบบคนเฒ่าคนแก่อยู่กันสมัยก่อนนะฮะ เขาดูว่าเขา หุงข้าวกันยังไงนะครับไปดูกันไป นี่นะครับเตาไฟครับผมเห็นไหมฮะ เตาไฟครับหรือว่าฟืนที่เขาเอาไว้หุงข้าวนะก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ มีเตาอังโลนะฮะนี่ฮะเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ฮะ เราอยู่กินกันแบบง่ายๆนะครับผม นี่ครับกับข้าวเย็นนี้อันนี้กับข้าวอันนี้แกงใต้ใช่ไหม
นอกลู่หน่อย
มันคืออะไรเนี่ย
หมูผัดกะปิสับปะรด
หมูผักกะปิสับปะรด หมูผัก
ผัดกะปิ
ผัดกะปิ <laughs> ลิ้นพันอยู่นั่นแหละแล้วนี่ ปลาสลิดทอดนะครับผมที่ผมไปตกมา
อันนี้ไข่ปลาสลิด
โนบาดอลีนะ
อันนี้ไข่ปลาสลิดนะฮะ
น้ำจิ้ม
แล้วนี้เห็ดถอบครับผม เห็ดถอบแล้วนั่นก็
เฮราฮิตของอันนี้
ปลาของยายครับ
ว้าว
นี่ครับกินง่ายๆครับวันนี้
ปลาหมึก
กินกัน3คนนะครับ ก่อนที่จะไป หาปลานะครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยออกมาหากินหรอ หรือว่ายังไงกันแน่ครับ ปลาไม่ค่อยออกมาหากินเลยไงวันนี้ เจอตัวแรกครับ อุ้ย เอ้าไม่โดน คืนนี้จะมาไหมเนาะเจอแต่ตัวเล็กๆครับ ดู ไปละ เจอแต่ตัวเล็กๆคืนนี้ โอเคครับตัวนี้เจอปลาก้างตรงนี้1ตัวนะครับ ไปเลย โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจัดไป1ตัววันนี้ ไม่รู้ว่าจะหมานไหมครับได้2ตัวอยู่ครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าวันนี้มันเป็นคืนสว่างหรือเปล่าครับปลาไม่ค่อยมีเลยครับไม่ค่อยเจอครับ โอเคจัดไปหนึ่งตัวครับ คืนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ปลามันหายไปไหนหมดนะ มันเป็นคืนเดือนสว่างเหรอ คืนนี้ท้องฟ้าสว่างมากเลยนะครับปลาก็ไม่ค่อยจะมีครับ นี่ครับ นานๆจะได้ตัวหนึ่งครับผมไม่รู้ว่าปลามันหายไปไหนหมดนะ ได้หนึ่งตัวนะครับปลาแก้มช้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ วันนี้ได้แค่นี้ครับประมาณ 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7แต้ม8แต้มนะครับ ปลามันหายไปไหนหมดไม่รู้ครับหรือว่ามันเป็นเพราะว่าคืนฟ้าสว่างไม่รู้นะครับปลาไม่ค่อยจะมีแล้วหายหมดเลย นะเดี๋ยวต้อง รอบหน้าค่อยกลับมาแก้ตัวครับ EP นี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ